เนี่ย
รู้แล้วเพื่อน
นี่ไงเราเพื่อนกูเจอจุดแล้วด้วย
จะเฮียละ
งานเข้าแล้วมึงเลี้ยวขวาอีก
นี่
นั่นนะพี่
เจอเจอ
ไปขอแค่ขอแค่บอกขอแค่มั่วกูบอกว่ากูรู้ไม่ฟังเลย ตรงไปอีกนะตรงไปอีกนะตรงอีกนะ
มึงบอกให้กูเลี้ยวตรงนี้
นี่นะซ้ายซ้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจอละ
นี่นะ
เตรียมตัวนะไอ้เชี่ยทำไมมันเปิดทิ้งไว้อย่างนี้วะ
มีใครมาเปล่า ไม่ใช่มันมีประตูนึงนี่
เตรียมตัวไอ้ควาย
อย่ามางงนะมึงไม่ต้องมาทำงงด้วย
เฮีย
หน้ามึงแล้วด้วย
ไอ้ละกูไม่มีใครรู้จริงเว้ย ลองลองแอบดูแถวนี้ปะล่ะ เอาปะ
เสียเวลาไหม ปล่อยไปเถอะเรามาทิ้งมันละ
รอดูรอดูตอนตอนหมอมาดูถึงหมอมาเคยปะล่ะ
เออได้ เติมน้ำมันลงรถดิ
ทำไม
ไม่ต้องลง
กูซ่อมก่อนกูซ่อมก่อน
เฮ้ยคิดถึงฟิลยืนบนรถว่ะแล้วก็แบบ
ดูบุหรี่อะดูบุหรี่
แบบมายืนกันแบบให้ให้ทุกแก๊งมายืนยืนเรียงอะ
ยืนเรียงข้างหน้าเนี่ยนะเนี่ยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้อง
สมมติเป็น เออ เดมอนเฮดมาขอจบครับพี่
จับตีนอยู่ดิ อยากจบอะ
มัน มีมีทางเลือกอื่นไหมครับพี่
มึงคานมาดิเลียตรงตีนอยู่เนี่ยซองนิ้วโป้งตีนอยู่เนี่ย
มีทางเลือกอื่นอีกไหมพี่ผมทำไม่ได้จริง
อมหัวแม่โป้งตีนกู อีกทางนึง
ศักดิ์ศรีผมค้ำคอจนสุดสายพี่ โหพี่ เงินสักสามสิบเอ็ม
ไม่เอา
สามคันได้ไหมพี่
อมนิ้วโป้งตีนอยู่เนี่ยมาดิ
ทำไม่ได้จริงๆพี่จากใจบางบอลไดมอนด์เฮดเลยครับ
ไม่จบ
เปลี่ยนคนนะปึ๊บ
ไอ้ตั้มเดินมาไอ้บอล
ไอ้บอลเพื่อนเขาให้ทำก็ทำไปก่อนเพื่อนศักดิ์ศรีกินไม่ได้ฮึบเปลี่ยนคน ไอ้เหี้ยกูทำไม่ได้จริงเพื่อนศักดิ์ศรีกูค้ำว่ะ ไอ้บอลเพื่อนเชื่อกูเหอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เข้าเลยมั้งให้กูพูดคนเดียวเลยมั้งมึง
ไอ้บอสเดินมาพี่บันพี่
พี่บันยอมเขาไม่ได้พี่ บอกไม่มา
ลองงี้แหละไอ้จัดรถกูน้ำมันไม่มีวันหมด จอดเฉยๆก็เหมือนแบบเหมือนรถแบบไม่ได้ใช้อะเออล็อกรถทิ้งไว้
บ๊อบบ๊อบบ๊อบที่นี่ที่นี่
เจไดเซโนเซนห้าสิบสตาร์
ขอบคุณห้าสิบ
หลงไม่ได้
หลังโรงพยาบาลคันหนึ่งนะวิชั่นวิชั่นลายอิตาลีอะไรไม่รู้สักอย่าง หลังโรงพยาบาลขับตรงไฮเวย์ออกเมือง แรงจัด กินไหมคะฮัลโหล
กำลังไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ออกเมืองไฮเวย์ออกเมืองไฮเวย์ออกเมือง
โรงพยาบาลอะโรงพยาบาล
อยู่ปะ
ข้างล่างข้างล่าง
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ตัวแรงมาไล่ตัวแรงมาไล่
มาคุยเรื่องจบครับพี่
จบแล้ววะ
ที่มีดีจีอะดัมเบิลเฮดอะมาคุยเรื่องจบครับพี่
จบแล้ววะฮะ
พอพอจะมีข้อเสนอไหนมั้งพี่
อมหัวแม่โป้งตีนกู
ผมทำไม่ได้จริงๆพี่
เอาลิ้นตวัดซอกเล็บขบกู
ทำไม่ได้จริงๆพี่
ไอ้บอสไอ้บอสเดินมา
พี่บอลผมว่าผมทำได้นะ
โคตรร้อนหลอก
เสียงว่าหน้าไอ้เหี้ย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 ไอ้บอสเลย
มีมีมีไหม
เสียงมันไงพี่มันเสียงคนหม่ำไหมอ่ะพี่มัน
เออ
พี่มันอะไรอะไรนะพี่
ครับ
เออก็คนมันติดธุระกันเลยเลยเอาออกไปก่อนค่ะตอนเนี้ย
เอาออกเหี้ยอะไรฮะไอ้สัตว์คิดว่ากูไม่รู้หรอ
ก็บอกว่าติดธุระไงคะไม่ได้ยินเหรอคะ
ไอ้เหี้ยกูรู้มึงจะมุดออกไปฟาร์มไอ้สัตว์ทำไมกูจะไม่รู้อ่ะ
พอพูดแบบนี้
เหี้ยหาไอ้โหวโหวนะมึงอะโหวนะมึงอะ
โหวคืออะไรคะโหวคืออะไร
เอาทุกโหวเลยนะไอ้เหี้ย
เอาทุกโหวคืออะไรเหรอคะ
ไอ้ละครับไอ้เหี้ยโหวนะมึงโหวนะมึง
มันมีคนมันไม่มีหมอมาจริงนะเนี่ย
เนี่ยเราจอดจอดเหมือนแบบจอดเหมือนแบบ
สตาร์
จอดเหมือนรถรุ่นอะ
ครับ
เออแล้วแบบนิ่งๆอะนะ
เนี่ย
เฮ้ยถึงหอถึงหอถึงหอมาแล้ว
ใช่เหรอ
เนี่ยได้ยินนี่
ไม่เห็นได้ยินเลย
มีวิชั่นออกหน้าโรงพยาบาลนะเอาหน่อยดิกำลังสวนไปเลี้ยวซ้ายไปทางตึกก่อสร้าง
เพื่อนเราไปเยอะแล้ว
หมดถอยหมดกูเอง
ดักหน้าโรงพยาบาลให้
อันนี้ละอันนี้ละอันนี้
ถอยหมดกูเอง
อันดักด้วยนะหน้าโรงพยาบาลดักด้วยนะอันนี้บัวกับอาตามอยู่นะ
ไอ้งอถอยให้หมดกูเองพี่สับเขา
กลางกระหลัดกลางคันนึง เอส เอ็ม เจ สีดำ
รถกูเสียหลัก
กูเอง
เอส เอ็ม เจ สีดำกระลาดกลางใครจะมาไล่ด้วยไหม
แล้วก็มีคันนึงตรงก่อสร้างนะคะ
อันนี้ละมีอันนี้ละมีอันนี้
ไปทางหน้าโรงพยาบาล
เฮ้ยของหัวใจถึงสามพัน
ไม่ไปหน้าโรงพยาบาลแล้วขึ้น
กระไลถึงสามพันหน่อยปะกันไลถึงสามพันนะครับทุกคนมา
ดำใช่ไหมพี่ชนดำใช่ไหม
เจ๊
ดำ
มันขึ้นกระดาษนะ
ลงไม่ได้
กูรอ
นั่นแหละนั่นแหละที่ชนอ่ะ
บัมเลยบัมเลย
สวัสดีครับพี่ช้าง
อืม
ตีตอนนี้มันไม่สนุกหรอกครับพี่รอผมของพร้อมดีกว่าพี่
อันนี้มึงเป็นใครวะ
ไอบอลเนี่ยรอผมของพร้อมดีกว่าครับพี่ชาร์ก
ทำไมกูต้องรอมึงอ่ะ
ก็ตีตอนนี้ไปมันไม่สนุกหรอกครับพี่
สี่คนนะ
ตอนนั้นผมคิดไม่ได้จริงๆครับสมองผมมันตัน
แล้วไอ้ตั้มเดินมาไอ้ตั้มเดินมาบอกกระซิบไอ้เหี้ยมันแอกเหี้ยอะไรของมันวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะกูมีของในสัตว์
และไอ้บอลเฮ้ยตามเพื่อนไอ้เหี้ยตอนนี้เราสู้เขาไม่ได้จริงๆยอมก่อน
ไม่กลัวแม่งไงไอ้ชักไอ้ชงไอ้ชักอ่ะไอ้คนรับหลังอ่ะ
ไปโอเคไหมพี่รอผมมีของได้ไหมครับ
กูให้เวลามึงถึงวันที่สิบเอ็ด
โอ้พี่ผมยังผ่อนบ้านไม่หมดเลยครับพี่ช้าครับ
ไม่สน
ปึ๊บไอบอลทักบ๊อบบี้แล้วบอสบอกบอสบอกว่าอะไรนะไม่ไม่เรียกอะไรไม่เรียก
เฮ้ยไม่เรียกพี่เหรอ
โอ้พี่บ๊อบบี้ครับพี่ ขึ้นบอลต่อขึ้นบอลต่อลอกจริง ๆ เลยว่ะ
ข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างแล้ว
เคสเนี่ย
ไปไหมรู้สึกว่ามันจะเสียเราแล้วนะ
ไม่เสียไม่เสียกูอยู่ได้
ตรงที่เดิมนี้ตรงที่จกปูนอ่ะพี่ตรงที่เราตีมันตรงจกปูนอ่ะหนึ่งตัวแล้วก็ขับรถอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งคันรถคันเดิมเลยวิชั่นที่กรรมกร ตรงที่จกปูนมันวิ่งอยู่ ตรงที่จกปูนวิ่งอยู่คนนึงนะตรงตรงที่เดิมเลยคาสิโนอ่ะจกปูนคาสิโนอ่ะ
หอมาแล้วกูได้ยินเสียงฮอแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวมาไปฉี่แป๊บ
จกปูนคาสิโนคนนึงมาเอาเร็วมาเอามาเอาแล้วบอกด้วยกำลังตามรถที่มันจุกอยู่
หลังโรงพยาบาลนะวิ่งไปทางไฮเวย์อ่ะตึกที่เราตีมันน่ะตึกหลังโรงพยาบาลที่เราตีมันนะวิ่งผ่าน
เอาได้นะใครจะเอาอ่ะไปตรงจกปูนคาสิโนอ่ะ
ลงไปลงไป
ปูเลยมันกำลังเหินขึ้นเอ๊ะเราตามมันไม่ทันมันขึ้นสะพานไปแล้วอ่ะ
มี
กำลังไป
เจอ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 
ทำให้เหมือนว่ารถไม่มีคนอยู่
หลังโรงพยาบาล
ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
รางรถไฟอ่ะรถไฟอ่ะ
เพียกเพียกถอยหลังมาพี่เพียกถอยหลังมาตัวหนึ่ง
ดูตรงนี้
รถไฟสองตัวเอเลสกับซากุระ
มาแล้วมาอ๋อ
โคตรเนียนอ่ะ
ซ้ายไปพี่เอ็ก
เหมือนรถหลุดอ่ะ
แต่ว่าพี่อยู่ตรงไหนกันวะรางรถไฟไหนวะ
ไฟที่เราตีมันน่ะตรงหลังโรงพยาบาลอ่ะ
ไอไอตรงที่เราตีกับมันหลังโรงพยาบาลอ่ะ มันมันจะมีที่ปีนขึ้นไปอยู่อ่ะ
เอ้ยตามไปดิตามดิ
โหยหมอเอาเอาถูก
คาบุเกียอยู่หลังหลังโรงพยาบาลเลยสองตัว หลังโรงพยาบาลสองตัว
หมอมาเอาแล้ว
ถูกเหรอ
เกินสองนะ
เห็นมันวิ่งเข้าไปอ่ะ
พี่กำลังไปพี่
โรงพยาบาลมาดิมาดิ
เนี่ย
หลังโรงพยาบาลเลย หลังโรงพยาบาลเลย
เอ้ยได้ละ
ดูดิกูเหมือนแบบรถพวกรถหลุดปะล่ะไม่มีใครใช้อ่ะละดูดิ
มันน่าจะชุบแล้วแล้วเราวิ่งไปเลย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 เดี๋ยวเอามันต่อเอามันต่อ ไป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 เอามันต่อ ฮ่าฮ่ามาล็อกดิ มุมร้อยด้วย
เป้า
เฮ้ย เฮ้ยช็อต
ไอ้ละก็มีถุงงอยกัน ไปหาที่ใหม่หาที่ใหม่หาที่ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีมันมีอะไรกูปนมาหมดแล้วไปเพื่อ เออเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับหมาเพื่อ
แล้วอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะ
เสียงปืน
ทำทางเซนเจ็ดสิบห้าสตาร์
เรามีหลายที่ไว้ละนะ ที่คนแบบคาดไม่ถึง
ใครอ่ะแท็กมันเหรอ
ข่าวใคร
โอ้
อ่ะพี่
เมื่อกี้กูโหดไหมเพื่อนได้จับจอไหม
จับดิม้วนเลยม้วนเลย
ได้ปะยิงได้ปะ
สวยถูกต้องต้องงี้ดิ
ไปละจุดแอบที่สอง
ไปดินะ
อย่าหอนนะไอ้เหี้ยนี่อย่าหอนนะ ถือว่ากูพูดแล้ว
มึงอย่ามาห่าวกับกูกูบอกแล้วโดนไม้กูม้วนไปทีนึงอ่ะ
อย่าหอนนะไอ้สัตว์
หอนด้วย เหี้ย หอนเมื่อไหร่กูตบปากมึงแน่ งง เริ่มงงแล้วดิ <laughs> อย่าว่าแต่มึงกูก็งงพามาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วโดนเพื่อนกูเต็ดหย่ออย่างเลยเพื่อนออกลำบากนะพี่ เยส เยส เยสเยสทางตัน เสียงวอล
ไปตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน หอนไอสัตว์หอนหอน เฮ้ แค่นี้ก็มองมองไม่เห็นละ รอรอให้อีกไอ้เหี้ยนี่ รอให้อีก
รอตรงไหนวะ
อ่ะหาไม่เจอดิ งงดิศาสตร์งงดิศาสตร์ รอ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  รอนี่เนี่ยรอนี่เนี่ย
เห็นใช่ป่ะตรงเนี้ย
รอนี่แหละรอนี่แหละ เราไม่เหมือนเด็กเกียนนะ มันทำเหี้ยอะไร
แล้วในวอลเป็นไงบ้างวะเนี่ย
ไม่รู้ ขอบคุณคุณการนาราด้วยนะครับเจ็ดสิบห้าดาวนะครับ
ลูกเฮ้ยลูกช่วยลูก ช่วยเอาใบรับปริญญามาให้แม่ทีเด้อลูก
เสียงเหมือนแม่มึงตอนพูดเลย
การนาราเซน
โอ้
คุณคุณอะไรคุณ
ลูกเอ้ยลูก ลูก ให้แม่
ลูกเอ้ยลูกลูกคีระ
มันช่วยนะลูก
ลูกเอ้ยลูกลูกคีระลูกลูกเอาไปเอาเขาให้พี่หน่อยลูก
อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
เอาเขาเอาเขา ว่าถ้าเรานั่งทำกับมันอย่างนี้ทั้งวันมึงว่ามันจะรู้สึกเซ็งปะ
เพลงหนิไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เฮีย
พอมาแล้วพอมาแล้ว
ดูเขาหาเจอเปล่า
ไหนกันน่ะอยู่ไหนกันน่ะ
ผมเฝ้า
โรงพยาบาล
ผมเฝ้าอยู่หลังโรงพยาบาล
กูลงรถไปเซ็ตหอนะหมอจุบอ่ะ
ลงรอเลย
อย่าให้หมอเห็น ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วอะไรไหม ลูกลูกเออลูกลูกเออลูก
หลบหน่อยครับหลบ
ลูกเออลูก ลูก
ให้ได้เดินหน่อยเถอะพี่โอ้ผมยังไม่ได้เดินเลยอ่ะ พี่ไม่ให้ผมเดินจริงๆหรอ
เว้ย เว้ย
พี่พี่
ลูกเอ้ยลูก
ลูกเอาใบปริญญามาให้แม่ที่นะลูกใบปริญญามันสวยนะลูก
ครับคนดังเมืองแฟม
ลบครับลบ
นี่ไงคนดัง โอจบปู
โอกาสอะไร
ไอ้ละมันขอพูดมาไอ้ละ
อยู่ไหนกันหมดวะ
กูเปิดให้มันพูดละ
ยังไม่ได้เดินเลย
ลูกลูก
ยังไม่ได้เดินเลย
เฮ้ยอันนี้เพื่อนมันนะเปล่าวะ
หมอขับตามไหมบ๊อบ
เรา test เรา test เรา test พี่ครับพี่
ตาม
พี่ครับพี่
ครับน้องชายพี่บ๊อบหมอขับตาม
ทางตู้ปลาเก่า
เป็นไร
แล้วจังหวะนี้โดนเหาะ
ตรงยาวพี่
มึงไหวอยู่แล้วละให้ฮอหลุดไม่ยากหรอก
ไปทางโคสเตเดียม
โคสเตเดียมเหรอ
แล้วก็จะม้วนแล้วมึงก็แล้วมึงก็ม้วนกลับอ่ะ
หายไปแล้วพี่รถแม่งว้า
เดี๋ยวเลย
เจอเจอเจอพี่เข้าซอก
เฮ้ยหอระเบิดไอ้ละหอระเบิด มึงขึ้นไปดูหอดิ
ไม่ไม่กูได้ยินเสียงตำรวจเลย
หอระเบิด
อยู่ไหนอะ พ่ออยู่ไหนอะ
น่าจะลงไปเล่นแล้วมั้งนะ
มากินขนม
นอกตรงสเตเดียม
มากินขนมกรอบกัน
แล้วหอระเบิดไอ้
วันนี้
ไอ้ละเอาไปไว้บนบนไอ้นี่ไหมน่ะน่ะหอคอยอะเห็นป่ะหอคอยอะ ฝั่งซ้ายอะในในในค่ายทหารเอาวะ
แล้วแต่เอาปะล่ะ
เอาเดี๋ยว ชีวิตโคตรน่าสงสารอะ
จริงครับพี่จริง
จริงอะไร
สรุปจะไว้บนหอคอยใช่ปะ
จริงอะไรจริงอะไร เย้ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
ไหนพี่มีอยู่ตรงไหนอะผมไม่เห็น
บ๊อบอันนี้เลยปะล่ะข้างบน
โดนจับ
นี่ไงใต้สะพานอ่ะ
ซ้ายซ้าย
ไปเทรนนิ่งมันก็อยู่ใต้สะพาน
โดนไปโดน
ขวาขวา
ไปเมื่อกี้แป๊ะมาใช้ผมต้มมาม่าแล้วผมก็ชิ่งออกมาเลย
เออนี่
เหี้ยแสบใจ
ขึ้นได้วะ
ทาง
ไปทำกับไดมอนด์เฮดดิ
มันบอกว่า LK อ่ะทำอะไรอ่ะอยากกินมาม่าว่ะต้มมาม่าดิแล้วผมก็ขับออก
ไปขึ้นดิ
ใครอ่ะใครพูดอ่ะใครพูด
แปะแปะครับ
แอนรู้เปล่าวะพี่
ก็ชื่อแปะไอ้บาทไม่ใช่แปะแปะ
ไม่รู้แหละแปะแปะ
สงสัยจะแค้นสงสัยจะแค้
แค่แหละแค่
ถ้าไอ้หนุนอยู่นะมันเลยก็บอก
มาดิ
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
อ้าวมาวิ่งอ้าว ฟังทางนี้ ทางนี้
อ๋อ เกือบชิบหายแล้วมึง อ่ะ <laughs> ล็อก กดไว้ทำไมอ่ะ โอ้ยลูกเอ้ยลูก
ลูกเอ้ยใบปริญญา
วันนี้เรามากินโกโก้ร้านยายเจี๊ยบกันครับอืมคำเดียวรู้เรื่อง คำเดียวรู้เรื่อง
เข้มมากร้านนี้เข้มมาก
อร่อยที่สุดไปเลยครับพี่น้องครับ
ขอบคุณที่มาดาวเลยครับ
เพื่อความเนียน บุ้ม
เพชรงานเจี๊ยบเซนเจ็ดสิบห้าสตา
โหโคตรสูงอ่ะหมอเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยเหนื่อยขึ้นเหนื่อยลงเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อ
แล้วเดี๋ยวมึงเดินลงมาต่อ โอ้ยชั้นหก ชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้า
หมอมาเร็ว
อุ้ยลูกอยู่ในห้องนี้ไปเด้อลูกไปแล้วเด้อลูก อุ้ยบ๊อบมีอีกมีอีก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เอานี้มาล่ะเนียนๆเลยเขาคิดว่าชั้นบนสุดนะเอ้ยข้างหลังนี่นี่หลัง ลูกเอ้ยลูก ลูกลูกเจอกันเด้อลูก ลูก
โชคดีหลายโชคดีหลาย
โชคดีเด้อหลาย เจอกันเด้อลูกเฮ้ยเอาใบปริญญามาให้แม่ด้วยเด้อลูก
ไอ้ยาว่ะ
เรามากินโกโก้ร้านยายเปียกกันครับคำเดียวรู้เรื่อง
ไอ้ละไอ้ละ
กูลงแล้วอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวเรา
กูลงไปโปรลีกอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราดักไอ้นี่ ดักตรงห้องห้องนักเรียนห้องนักเรียน ที่ก่อตั้งสี่เจ็ดแปด
ไม่เดี๋ยวเขาเห็นว่าเราอยู่เขาเอาไปชุบโรงพยาบาล
ไม่เขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็น มันเป็นห้องแยก โอ้
ดูข้างล่างไหมเผื่อหมอแบบจะมึนๆดูข้างล่างเลยเดี๋ยวมันต้องต้องลงมาหาเราไง
ไม่ไม่ข้างล่างอะถูกแล้วแต่ตรงนี้ไงเดี๋ยวกูบอกให้
มันเห็นรถนะไปจอดรถอื่นอยู่มั้ย
เออเดี๋ยวขยับรถกันก็ได้
โอ๊ยปวดปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยเปลี่ยนขึ้นทำไมวะ
ปึ๊บกูโดดลงแบบ เร็วมากปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยห้องซ้ายไหนละห้องซ้ายเนี่ยห้องซ้ายเนี่ย
ลูกเอ้ยลูก ลูก คำเดียวรู้เรื่อง
สีขาวอ่ะมึงไปดูดิ ตลาดคาสิโนอ่ะส่วนกูไปคนหนึ่งอ่ะ
ดูแล้วเหรอ
น่าจะเห็นว่าเราตีกันเนี่ยไปเถอะ
ลงเลยมึงไม่เห็นเหรอในทวิตอ่ะไม่มีดูดิมุมเดียวมันเลย
เดี๋ยวหมอต้องไปส่งมันโรงพยาบาล เดี๋ยวไม่อีก
ซ่อมรถก่อนไหม
นึกว่าหมอจะวิ่งขึ้นไปด้วย
เหนื่อยมาก
กูไล่ชนรถให้หมดเลยอะ
ชนไม่ได้นี่ใช่ปะชนได้ปะ
ชนได้เหรือตำรวจอ่ะ
ยิงยางเอ้ยไม่เอายิงยางมันซ่อมได้ ชนไปตรงอื่นอะ
วิ่งเหนื่อยนะ
รออะไรกูปวดหัว
เดี๋ยวเราไป
มันแอบเก่งนะวะ
เอเอเอ
อุ้ยไอ้บ๊อบหลอดจะหมด
มึงรีบไปอ่ะ
ฮะ
หลอดจะหมด เฮ้ยเราต้องปล่อยมันจริงๆเหรอวะ
อยู่ตรงหลังคาโรงพยาบาลนะพี่ ตรงดาดฟ้า
ไปรีหลอดแล้วเราไปหาตีเหอะ
ไปหาเพื่อนเพื่อนมันมาทำแบบนี้ก็ได้ไปว่า
ตอนเล่นกับ เจ เค สมัยก่อนอะ
เหมือนเหมือนเหมือนไอ้แค่นี้เป็นแมลงวันอะ อุ้ย บอมมึงชนเขาเปล่า
ขอโทษ ครับขอโทษ
รีหลอดรีหลอดค่ายฐานดิรีหลอดค่ายฐาน
ครับ เอาเอากล่องไหมครับ ครับ ไม่เป็นไรก็ดีไม่เปลือง
พูดเป็นแบบผู้ใหญ่ใจดีไปงั้นแหละอุ้ย ลูกเอ้ยลูก
กูได้ตัวละ
<coughs>
ต่อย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 กัน ต่อยไว้ต่อยรอเพื่อนต่อย ใช้หมัดหน่อย
You picked the wrong guy. Moron! It's on, chump. I'm gonna mess you up. Damn degenerate!
อย่าลุมดิ
You picked the wrong guy. Shit! It's on, chump! Balls! On scum! I'm gonna mess you up! Damn! You picked the wrong guy.
ระวังไม้ระวังไม้ระวังไม้
It's on, chump.
โอ้ยเย้ย
เอามาเพิ่มนะหรือเปล่า
Dick.
มีมีชุบชุบเพื่อนปะ
ทำอะไรรีบทำทำอะไรรีบทำผมไม่มีที่ชุบอะมีใครมีปะ
ไม่มีเหมือนกัน
โหไม่มี
ไอ้เหี้ยด่างไม่เอาเลย
ใช่มีปะเนี่ย ออกมาแล้วออกมา
You picked the wrong guy.
มันเหลือแค่สามสี่คนนี่อ่ะทำไมกูไม่ได้หมดเนาะ
It's on, chump.
อยากเซฟไปได้เลยเนี่ย
I'm gonna mess you up.
นี่
ว่าว่า
On, scum. You picked the wrong guy.
ของต้อง
Dick. It's on, chump.
อันนี้ก็โรงพยาบาลหมดเลยนะ
โรงพยาบาลหมดเลยครับ
เสียใจ
I'm gonna mess you up.
ชุบเลยครับ
ไม่คุณจะชุบไหมหมอชุบคนนี้ไม่ได้
Dipshit. Moron.
บ๊อบแล้วกับกล้องครับมึงจะแตะทำไม
ถ้าเกิดจะชุบคนนี้ชุบเลยนะงั้นหมอกลับนะ
หมอชุบเนี่ย
ครับแล้ว
ไม่ได้เก่งหรอกเขาเคยเล่นพลาด
Wrong guy.
ใช่โป๊อุ้มอุ้มกลับเลยเอากลับ
เอากลับลงมา
ไอ้เหี้ยด่าง
Damn degenerate.
ครบยังอ่ะ
ดีนะกูอ่อนให้อ่ะไม่งั้นหมดละหมดละเมื่อกี้
ค่ายทหารกำลังเอากลับโรงพยาบาลนะคะ
ทำไมมันขึ้นอีกเคสหนึ่งตรงนั้นอะ
มีคนยังไม่ห่อ
ไม่ไม่ไม่พี่เอ็นดิวยังไม่ห่อคนเดียวแต่อีกเคสหนึ่งนะ
โอ้ยโอ้ยไม่ห่อ
อ๋อโอเค
ถ้าห่อไอ้ไอ้นี่มันจะหายแล้วจุดหาย
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยรถเต็งอ่ะ
เก่งแล้วนะเมื่อกี้มีคนจะเอาเข่าอีกลูก
ภาพไม่ตรงเมื่อกี้เหมือนกันใช่ไหม
เห็นว่าอะไรเห็นว่าชนเขาเหรอ
ไม่เมื่อกี้
เห็นมันพุ่งไปหาเสาหาเขาเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ดูภาพ
หรือว่าเอาอีกแล้วใช่ไหม
แต่ตัวภาพมันโหลดไม่ทัน
เคยแบบเมื่อก่อนอะขับฮอกลับจากรับเคสเมืองบนอะชนแม่งเนี่ย
ด่างอ่ะด่างอ่ะด่าง
แต่โป๊เก็บฮอเลยครับ
ใช่ครับ